What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะผมจะมาเปิดปฏิทินรองเท้าประจำเดือนกันยายนแล้วนะครับ เดือน 9 แล้วเดือน 9 แล้ว ปีหนึ่งผ่านมา 9 เดือนแล้วเร็วมากๆเลยนะครับ กำลังรอวัคซีนเข็ม 2 อยู่นะเนี่ย หลายๆคนนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับกับทรงผมที่ทุกคนเห็นนะครับว่าเฮ้ยพี่ Ker ปลดล็อกดาวน์เรารีบไปตัดผมเลยเหรอเครียดขนาดนั้นแบบโกนหัวเลยไม่ใช่นะผมตัด skinhead มาสักพักแล้วนะครับไปรักษารากผมมาไปปลูกผมมานะครับอย่าเพิ่งตกใจกันนะครับก่อนที่จะไปเริ่มดูปฏิทินรองเท้าเดือนนี้กันนะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับ Soul Dope นะครับ Universal Sole Protector เนาะแผ่นโซกันรอยป้องกันพื้นรองเท้านะครับจากทางแบรนด์ Soul Dope นั่นเองนะครับแผ่นใหญ่มากๆนะครับสามารถติดได้สูงสุดถึง 15 US นะครับราคาชุดละ 600 บาทเท่านั้นเองนะครับราคาน่ารักมากๆนะครับและที่ไม่เหมือนร้านอื่นๆแบรนด์อื่นๆก็คือทาง Soul Dope นะครับบริการติดตั้งฟรีทุกคู่นะครับอ่านปานัชชานะครับทุกคู่นะครับติดตั้งฟรีนะฮะเราสามารถส่งรองเท้านะครับไปติดที่ร้าน Soul Dope ก็ได้ หรือว่าเรียกนะครับบริการจากทาง Soul Dope เนี่ยมาติดถึงที่บ้านที่คอนโดได้เลยครับล่าสุดผมก็เรียกทาง Soul Dope นะครับมาติดถึงที่บ้านของผมเลยครับนี่กับ Dunk Ambush คู่นี้นะครับบอกเลยว่างานดีงานละเอียดนะครับรอยตัดคมเนาะเขามีเทคนิคการตัดขอบที่บอกเลยว่าไม่เหมือนใครนะครับมืออาชีพสุดๆเนาะประทับใจมากๆนะครับและพิเศษสุดๆนะครับสำหรับแฟนคลับ KER WU เนาะก็แคปหน้าจอคลิปนี้เลยนะครับแคปแบบนี้ไปเลยนะครับใช้เป็นส่วนลดได้ 10% นะครับใครสนใจก็รีบทักไปสั่งซื้อเลยเนาะสิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะครับลิงก์อยู่ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับบอกเลยว่าใครจะติดโซเนี่ยรับรอง Soul Dope ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ KER WU confirm พร้อมจะดูกันหรือยังครับปฏิทินรองเท้ากดไลค์มาก่อนนะครับคนละหนึ่งทีเลยนะฮะขอบคุณมากแล้วเราไปเริ่มดูปฏิทินรองเท้าเดือนนี้กันนะครับ Let's go เรามาเริ่มกันที่แบบต้นเดือนเลยเนาะ1กันยาเลยนะแต่โอเคเข้าใจว่าคลิปนี้ลงช้าต้องขออภัยทุกคนนะครับสคริปต์มันทำมา1กันยานะครับเรามาเริ่มกันที่1กันยายนนะครับกับรองเท้า Nike Air Jordan KO นะครับหรือว่าเรียกว่า AJKO1 นะครับสีใหม่เลยนะครับ Storm Blue นะฮะสีที่เพิ่ง drop มารอบที่แล้วก็เป็นสีเป็นชิคาโก้เนาะก็เป็นสีแดงดำขาวนะครับคู่นี้ก็เป็น Storm Blue ก็เป็นน้ำเงินดำขาวนั่นเองนะครับราคาเข้าไทยอยู่ที่ 5,200 บาทนะครับจริงๆแล้ววัสดุทุกอย่างนะครับ pattern ทุกอย่างก็คือเป็นโมเดลของ Air Jordan 1 KO นั่นเองนะครับผมเองก็เคยรีวิวไว้แล้วนะใครที่แบบว่าอยากจะไปดูรีวิวเนี่ยก็กดที่มุมซ้ายบนได้เลยครับเนี่ยตรงนี้ใช้สายบนป่ะไม่แน่ใจนะกดดูได้นะครับคู่นี้ครับมากับสีน้ำเงินเป็นส่วนใหญ่เนาะและก็ Air Jordan 1 KO เนี่ยวัสดุ upper จะเป็นอะไรฮะ canvas นะครับไม่ได้เป็นหนังเนาะไม่เหมือนตัว Air Jordan 1 ทั่วไปนะครับ swoosh ที่ให้มาเป็น swoosh สีดำนะครับตรงนี้ก็ทำให้รองเท้าคู่นี้แบบดูน่าใส่มากขึ้นนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ไม่เหมือน Air Jordan 1 ก็คือบริเวณ heel counter ส้นเท้าด้านหลังนะครับที่จะถูกเปิดออกเป็น canvas สีขาวหมดเลยนะครับเข้าใจว่าถ้าเป็นวัสดุ canvas เป็นผ้าดิบก็จะรักษายากนิดนึงเนาะพอมันเลอะแล้วมันเช็ดออกยากไม่เหมือนหนังนะครับส่วนสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็น OG blocking นะครับตรง toe box eyelet จุดร้อยเชือกรองเท้านะครับแล้วก็ ankle strap ก็เป็นน้ำเงินนะครับแล้วก็ตรง wing logo จะไม่ได้เขียนว่าเป็น Air Jordan เนาะจะเขียนว่า AJKO นะครับเชือกที่ให้มาเป็นสีดำลิ้นสีขาวนะครับ tag กับ insole ด้านในก็จะเป็น Nike Swoosh สีน้ำเงินนะครับก็คู่นี้สวยงามมากๆนะครับผมว่ามันน่าจะขายหมดแล้วเนาะเมื่อกี้ผมไปเช็คมาในเว็บ nike.com นะครับคู่นี้ก็โซเอาแล้วครับนั่นแหละฮะ ต่อมานะครับเรามาพูดถึงเรื่องของอนาคตกันบ้างนะครับวันที่ 4 กันยายนนะครับกับรองเท้า Nike Air Force One 07 LX Turtle นะครับหรือว่าเต่านั่นเองรุ่นเต่านะครับราคาเข้าไทยอยู่ที่ 4,200 บาทนะครับคู่นี้ก็อยู่ในแพ็คเดียวกับนกกระเรียนกับเต่าพันปีเนาะคลิปปฏิทินรองเท้าอันที่แล้วมันจะมีตัวนกอะมาในแพ็คเดียวกันเลยนี่ก็เป็นตัวเต่านะครับ upper ที่ให้มาส่วนใหญ่เป็นหนัง tumbled leather นะครับออกสีเขียวตุ่นๆเหมือนหลังเต่านั่นเองนะครับ swoosh ที่ให้มาน่าจะเป็น nubuck นะครับเป็นหนัง nubuck นะสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับเช่นเดียวกับ padding ที่เป็นอยู่ที่หนังข้างหลังนะครับสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ปักด้ายไนกี้สีน้ำเงินนั่นเองนะครับแล้วจะมีรูปเต่านะครับอยู่บริเวณส้นเท้าน้อยข้างละ1ตัวนะครับก็น่ารักมากๆนะครับเชือกที่ให้มาเป็นเชือกสีออกเทาๆเนาะลิ้นก็จะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ tag Nike ก็เป็น tag ที่แบบเป็นเย็บเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ Nike Swoosh สีขาวนะครับ insole ได้เป็นสีเขียวน่ารักนะครับเขียวเหลืองๆเนาะคู่นี้ผมว่าคนที่เป็นแฟนแบบว่าสีแบบเขียวๆสีแบบ military เขียวตุ่นๆเขียวทหารเนี่ยคู่นี้น่าสนใจมากๆเลยครับแล้วก็ Air Force One เนี่ยตอนนี้เนี่ยคนใส่น้อยมากถ้าเกิดใครที่ต้องการจะ differentiate นะครับแต่งตัวให้มันแตกต่างจากพวกเนาะคนใส่ Dunk เยอะ Air Jordan เยอะนะครับลองมาใส่ Air Force One ไม่เหมือนคนอื่นไม่ตามกระแสเว้ยนะคู่นี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับไปลองดูกันนะฮะคู่ต่อมาในวันเดียวกันนะครับก็คือตัว Nike Overbreak นะครับOverbreak คือชื่อรุ่นรองเท้านะครับกับสี Black and White เนาะราคาอยู่ที่ 5,200 บาทนะครับแรงบันดาลใจของคู่นี้เนี่ยก็คือ Upper เนี่ยเอา รองเท้าวิ่งในแบบว่ายุคอดีตกาลเลยนะครับตั้งแต่ Nike ยังใช้ชื่อว่า Blue Ribbon Sport นะฮะแล้วก็เอามาเข้ากับตัวพื้นรองเท้าที่แบบทันสมัยมากๆนะครับเรียกว่า Overreact นะก็คือประสานระหว่างความแบบ Upper ที่คลาสสิกกับMidsole Outsole ที่แบบค่อนข้าง modern นะครับก็คือแบบมัน cross generation กันเนาะคู่นี้เนี่ยจริงๆแล้วไอ Overbreak เนี่ย Undercover นะครับเคย collab มาแล้วเคยจับคู่นี้แล้วก็ทำสำเร็จนะก็สวยมากๆนะครับ Nike ก็เลยผลิตบ้างนะครับและสีที่แบบง่ายๆเข้าถึงคนง่ายๆอย่างเช่นขาวดำนะครับนั่นแหละฮะมันคือเป็นการตลาดของ Nike นั่นเองครับคู่ไหน collab แล้วประสบความสำเร็จ Nike ก็จะทำรุ่นรองออกมาเนาะที่คล้ายๆกันไม่ได้ collab แต่น่าจะขายดีเช่นกันนะครับ Upper อย่างที่บอกนะครับเป็นรองเท้าวิ่งในยุคอดีตกาลเนาะสีดำนะครับ swoosh เล็กๆเลยหัวใหญ่ๆแต่ตัวเล็กๆนะหางเล็กๆ swoosh ขาวนะครับแต่ที่เด่นก็คือตัว outsole หรือว่าพื้นรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นวัสดุ React นะครับเป็นโฟมจากทาง Nike เนาะผมก็ไม่รู้เนาะมันก็ดูยึกยักยึกยักนะน่าสนใจ มากๆนะครับ ด้านหลังนะครับ Overreact มันก็โผล่มาถึงส้นเท้าเยอะมากๆนะครับ มันคล้ายๆเลข 8 เนาะ 82 หรือเปล่า อะไรใบหวยปะเนี่ยไม่ใช่นะครับ ด้านหลังก็จะมี pull tab นะครับ สีดำเนาะสกรีนไนกี้สีขาวนะครับตรงนี้สวยมากๆนะครับ เชือกที่ให้มาเป็นเชือกขาวลิ้นสีดำนะครับ Nike Swoosh เป็นโลโก้คลาสสิกเนาะ Nike สีดำ Swoosh สีแดงนะครับ ส่วน insole กับ sock liner เป็นดำหมดเลยเนาะคู่นี้ก็แน่นอนครับ Black and White ก็ต้องมีแค่ 2 สีนะครับ ขาวดำใครที่สนใจรองเท้ารุ่น Overblade นะครับ คู่นี้ไปตำกันได้เลยนะครับ ยังไม่ไปต่อไปไหนนะครับ วันเดียวกันนะครับ มีรองเท้าที่น่าจะไม่ได้เข้าไทยนะครับ แต่น่าสนใจอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ก็คือตัวเป็นงาน collab นะ Social Status นะครับ กับ Nike เนาะรุ่น Dunk Mid นะครับ ในสีที่มีชื่อว่า Chocolate Milk นะครับผมนมช็อกโกแลตนั่นเองนะครับ และอีกในรูปเนี่ยทุกคนจะเห็นเนาะมี 2 สีเนาะไอตัวที่เป็นสีชมพูตัวด้านบนเนี่ยตัวนั้นจะขายปลายเดือนนะครับ ตัวนั้นคือ Strawberry Milk นะครับนมสตรอเบอรี่เนาะเราวันนี้เรามาพูดถึงตัวที่จะขายก่อนนะครับ Chocolate Milk นมช็อกโกแลตนะครับ ดีไซน์เด่นๆของคู่นี้เนี่ยคือนอกจากสีมันจะเลียนแบบสีนม สีช็อกโกแลตแล้วเนี่ยบริเวณ toe box บริเวณด้านหลัง heel counter เนี่ยที่มันเด่นมากๆคือตัว swoosh นะครับที่เป็นเนื้อเจลนะครับวัสดุจะคล้ายๆยางนิ่มๆอ่ะกดแล้วจะแบบเด้งคืนนะครับคล้ายๆกับลูกบอลเป่าลมอ่ะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเด้งๆครับเรียกว่า swoosh gel นะครับด้านหลังก็สวยมากๆนะครับตรงที่เป็น ankle collar เนี่ยจะได้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนซาตินอะเงาเงาเงินเงินนะฮะน้ำตาลเงินเงินสวยงามมากๆนะครับวัสดุที่ให้มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัสดุพรีเมียมเนาะเป็นหนัง tumble leather แล้วก็เป็นแบบว่าเป็นผ้านิ่มๆนุ่มๆนะครับก็ออกแบบให้ดูน่ารักนั่นเองนะครับอ่ะเอาโซได้เป็นสีฟ้าแบบ UNC นะครับด้านบนเนาะเชือกที่ให้มาเป็นเชือกแบบเป็นถักนะครับสีแบบน้ำตาลดำนะครับเช่นเดียวกับจุดหลอยเชือกรองเท้าเนาะลิ้นรองเท้าเนี่ยเป็นสีอะไรผมไม่แน่ใจนะมันออกเหลือบๆแบบซาตินน้ำตาลนะครับแต่ที่ tag เนี่ยเป็น tag swoosh Nike ที่แปลกมากๆ ด้านหนึงเขียน Nike ด้านหนึงเขียนคำว่า Social นะครับก็เป็นงาน collab เนาะส่วน insole ด้านในเนี่ยน่ารักมากๆ เป็นรูปสามเหลี่ยมน่าจะเป็นโลโก้ของ Social Status นะครับแล้วก็มี Nike Swoosh ผ่าไปในตรงกลางโลโก้นะคู่นี้ Chocolate Milk น่าจะไม่เข้าไทยเนาะเพราะว่า Social Status ก็ไม่ได้เป็นแบรนด์ที่แบบว่ามาทำการตลาดในไทยนะฮะก็ลองดูนะเผื่อแบบมีคนนำเข้ามาขายนะครับอะไรประมาณนี้พูดจนคอแห้งแล้วครับ ไปต่อกันได้แล้ว วันที่ 6 กันยายนนะครับ กับ Yeezy Slide นะครับ Gold Green เนาะเป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นสีเขียวอ่อนๆมะนาว ไอศครีมมะนาว มะนาวนมอะไรอย่างเงี้ยเขียวอ่อนๆนะครับ ราคาก็เข้าไทย 2,100 บาทนะครับ วันที่ 6 กันยาเนาะใครที่อยากจะใส่รองเท้า hype hype รองเท้าแตะ hype hype ก็ Yeezy Slide นะครับเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆใส่สบายนะครับ แต่ก็ต้องดูดีๆนะ ราคา resale ก็ค่อนข้างแรงนะครับกับรองเท้าแตะนะครับ ตัวนี้ก็ไม่พูดอะไรเยอะนะครับ ก็เป็นทรงโมเดล Yeezy Slide เนาะก็เปลี่ยนแค่สีนะครับ ตามสไตล์ Yeezy เนาะตัวนี้สีใหม่สีเขียวนะครับ ไม่ glow in the dark เนาะในรูปที่เป็น render คอมพิวเตอร์เนี่ยจะเขียวอ่อนมากๆแต่ถ้าผมเอารูปตัวจริงมาให้ดูแสงจริงเนี่ย มันก็จะได้เขียวแบบก็ยังมีความเป็นเขียวนมอยู่เนาะแต่ก็ไม่ได้อ่อนขนาดนั้น ผมว่าก็น่าแบบว่า feel แบบว่าเขียวนีออนสะท้อนแสงประมาณนี้นะครับ กับ Yeezy Slide Glow Green นะครับ ไปดูกันได้นะ คู่ต่อมานะครับ กระโดดข้ามไปนิดนึงครับวันที่ 9 กันยายนนะครับ กับ Air Jordan 36 Air Jordan 36 ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดใน line up ของตระกูลในรองเท้า Air Jordan นั่นเองนะครับ เพราะว่าช่วงตุลาคมเนี่ย อีกเดือนหน้าเนาะจะเป็นแบบว่าเปิดฤดูกาล NBA Regular Season แล้วก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทางแบรนด์จะปล่อยรองเท้า signature รุ่นต่างๆนะครับ ก็ Air Jordan เนี่ยไอรุ่นล่าสุดก็คือรุ่น 36 ก็จะมาเปิดตัวในช่วงกันยายนให้คนได้ซื้อได้ใส่แล้วก็ได้ไปดู NBA เนาะเพราะว่านักบาส NBA เขาก็จะใส่รุ่นใหม่ของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยสเปคก็ค่อนข้างโหดนะฮะ ตัวที่ผมเอามาให้ดูคือสี First Light นั่นเองนะครับ สเปคคู่นี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่แบบเร็วๆเนาะก็อันแรกก็คือ Full Length Zoom Air Strobel นะครับ ก็จะเป็นแผ่น Zoom Air นะครับ เย็บติดกับเท้าของเท้าเราเลยครับ ติดเท้าเลยไม่มีพื้นที่ว่างเพื่อที่จะให้ support นะครับทำงานได้เร็วที่สุดเนาะเวลาเรากระโดดเวลาเราแบบว่าวิ่งเดินหยุดนะครับ เพื่อให้แบบ support ได้เร็วที่สุดตอบสนองเท้าเราได้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อรองรับแรงกระแทกได้ดีที่สุดนะครับ ในบริเวณ cushioning เนาะต่อมาก็จะเป็น additional forefoot zoom airbag นะครับด้านหน้าตัวรองเท้าเนี่ยจะมี airbag นะครับที่รองอยู่หน้าเท้าของเราเนี่ยคล้ายๆกับตัว LeBron 17 นะครับที่ข้างหน้าจะมี Zoom Air 2 ลูกนะครับตัวนี้จะเป็น Zoom Air ลูกยาวๆเนาะวางอยู่หน้าเท้าเลย เพื่อ support ตรงหน้าเท้าเราอีกหนึ่งจุดนะครับ เพื่อเด้งดึงกระโดด sprint ตัวได้เร็วขึ้นนะครับ พื้นรองเท้าแบบ multi directional traction pattern นะครับ พื้นรองเท้าจะเป็นพื้นลายก้างปลาและจะไม่ได้เป็นก้างปลาแบบทิศทางเดียวนะจะเป็นแบบซ้าย ขวาเฉียง หน้าหลังคือเพื่อให้ตอบสนองการเปลี่ยนทิศทางเนาะการเล่นบาสเกตบอลเนี่ยเพื่อนๆ ถ้าเคยดูหรือว่าเคยเล่นเนี่ย มันจะเป็นกีฬาที่มันเปลี่ยนทิศทางแบบซ้ายแล้วขวาหักศอกหมุนตัวคือแบบมันไปหลายทิศทางมากนะครับ เป็นกีฬาที่ค่อนข้างเน้นเรื่องทิศทางเนาะฟุตบอลมันจะบุกไปข้างหน้านะครับ แต่บาสเกตบอลเนี่ยบุกข้าง บุกหน้าถอยหลังคือแบบมันหลายทิศทางมากๆนะครับเพื่อนๆคงเข้าใจเนาะแล้วก็ยังมี Eclipse Plate นะครับที่ยังคงนำกลับมาเนาะก็เป็นดีไซน์ที่กลับมา 3 ปีซ้อนแล้วตั้งแต่รุ่น 34 35 และปัจจุบัน 36 ก็ยังมีนะก็จะเป็น plate แผ่นคาร์บอนนะครับที่อยู่พื้นใต้สุดเลยนะครับ เราจะทำให้เราไม่จำเป็นต้องเติมไอตัว cushioning ให้เต็มนะครับ เราจะเห็นแบบช่องแบบวงกลมเล็ก ๆ ที่อยู่บริเวณกลางเท้านะครับทำให้รองเท้าคู่นี้เหมือนลอยขึ้นมาบริเวณกลางเท้าเนาะ คู่นี้บอกเลยว่าดีไซน์หลาย ๆ อย่างสวยงามมาก ๆ นะครับ ผมเองก็เป็นแฟนคลับของรองเท้าบาส Air Jordan ด้วยนะครับ แต่จริง ๆ ล่าสุดก็ใส่แค่ 34นะครับ35 ยังไม่ได้ใส่เลย ตอนนี้ 36 แล้วนะครับโอ้โหบอกเลยว่ารองเท้าบาสเนี่ยปีต่อปีมันออกมาแบบเร็วมาก ๆ นะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับ Air Jordan ตระกูลรองเท้าบาสเกตบอลนะครับรุ่นหลังๆก็ล้ำมากๆเนาะแล้วก็เล่นบาสเกตบอลอยู่ก็ลองดูได้นะครับกับ Air Jordan 36 นะครับ ต่อมานะครับในวันเดียวกันก็จะมีรองเท้า Collaboration กับศิลปินดังนะครับ ก็คือ Billie Eilish นะครับ Air Jordan 1 KO เนาะโอ้โห หลายๆคนพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันเยอะมากๆนะว่าคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้หลายๆคนไม่ชอบหลายๆคนแบบเสียดายหลายๆคนแบบบ่นว่าไม่สวยเลยนะครับผมก็ยังไม่มีความคิดเห็นอะไรตรงนี้เนาะวันนี้มาเป็นปฏิทินรองเท้า ให้ทุกคนเห็นแบบ preview กันก่อนนะครับตัวนี้ก็เป็นงาน collab กับศิลปินดังนะครับ Billie Eilish นะครับสาวน้อยมหัศจรรย์เนาะโอ้โหดังมากๆนะครับกับ Air Jordan 1 KO เนาะแต่คู่นี้นะครับ Air Jordan 1 KO ปกติจะเป็นผ้าดิบเนาะเป็น canvas แต่คู่นี้น่าจะเป็นหนังนะครับเป็นหนังเทียมนะฮะมีบุด้วยรู้จักรอยยับบน upper นะฮะคู่นี้ก็จะเป็นเขียวนีออนที่เป็นสีที่แบบว่าเป็นน่าจะเป็น signature color ของ Billie Eilish เนาะก็จะสีเขียวนะครับเขียวหมดเลยแต่ที่ผมประทับใจมากคือเขาสามารถทำเขียวในหลาย ๆ วัสดุไม่ว่าจะเป็นยางที่พื้นรองเท้าไนล่อนหนังต่างๆ บน upper นะครับเชือกรองเท้าเองก็เป็นเขียวเป็นเขียวเฉดเดียวกันได้ยังไงวะเก่งมาก ๆ เลยนะชัดเจนมาก ๆ ครับตรง ankle strap นะครับ AJKO สีเขียวนีออนนะครับวัสดุน่าจะเป็นหนังหนังแหละเป็นหนังยับยับเลยเป็นหนังแบบกึ่งหนังกึ่งไนล่อนนะฮะด้านหลังก็เป็นหนังนะครับขนาดไอ้ pull strap ด้านหลังก็ยังเป็นสีเขียวเลย insole ก็เขียวนีออนนะครับแล้วก็มี Jumpman พร้อมกับชื่อของ Billie Eilish อยู่ตรงนั้นนะครับสวยมากๆอ๋อบริเวณลิ้นรองเท้าจะได้ tag ที่เป็นรูปคนนะครับ ยกไหล่เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเขานะครับ Billie เนาะเจ๋งมากๆครับ on hand ก็ประมาณนี้นะครับ ต้องดู on foot ว่ามันจะสวยไหมครับยังไม่ตัดสินเนาะเราจะไม่จัดอะไรทั้งสิ้น ถ้าเราไม่เห็นของจริงนะครับ ประมาณนี้ครับกับ Air Jordan 1 KO Billie Eilish นะครับ กันไป 1 วันเท่านั้นเองนะครับ วันที่ 10 กันยายนนะครับ กับ Air Jordan 1 High OG Prototype นะครับ เป็นไง คู่นี้หลายๆคนเห็นรูปกันแล้ว เห็นความพิเศษของคู่นี้หรือยัง เดี๋ยวถ้ายังไม่เห็นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ คู่นี้เป็น Air Jordan 1 High นะครับข้อสูงเนาะสีที่ให้มาก็จะเป็น multicolor เบาๆนะครับ toe box จะได้เป็นน้ำตาลอ่อนขาวเนาะส่วน mid panel จะได้ swoosh สีดำนะครับ สีขาวข้างหลังนะ ส่วน heel counter จะได้เป็น heel counter ดำนะครับ ankle collar เนี่ยจะได้เป็นน้ำเงินนะครับ ankle strap จะได้เป็นฟ้าเนาะน้ำเงินฟ้าตัดกันแบบนี้สวยนะส่วน wing logo ได้เป็น pump screen สีดำเข้าไปตรงนั้นเลยนะครับดูด้านหลังนะครับ เพื่อนๆจะเห็นจุดสังเกตหนึ่งพี่ Ker ครับทำไมมันมีรอยปะเหมือนจะให้ตัดเลย ถูกต้องนะครับ ตัว prototype นะครับ มันคือ Air Jordan 1 High ที่สามารถตัดข้อได้เป็น low นะครับ ดูภาพต่อไปนะครับ คือตัดออกมา มันก็จะเห็นการบุโฟมข้างในที่เป็นสีส้มเลยนะครับข้างในก็มีdetail นะ ตัดออกมาแล้วไม่ได้ดูขี้เหร่เลยนะครับ ตัดออกมาดูสวยมากๆเลยนะครับ ตัว outsole เนี่ยพื้นให้เป็นสีดำนะครับก่อนจะตัดเนี่ยมันจะเป็น Sock liner จะเป็นสีแบบสีดำเนาะ insole ก็จะได้เป็นน้ำเงินส้มนะครับ ลิ้นดำเชือกดำนั่นเองนะครับเอ้ยผมเห็น mini swoosh ที่ตรง toe box สีส้มว่ะ สวยว่ะเออเจ๋งเจ๋งเพิ่งเคยเห็นนะครับ นี่คือรูปตอนที่ยังไม่โดนตัดนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็สวยแล้วนะ แต่พอตัดตัวสีฟ้าออกไปเนี่ยเออมันเหมือนทำมาบอกว่าถ้าไม่ชอบสีฟ้าน้ำเงินนะ ตัดทิ้งไปเลย ก็จะได้เป็น Air Jordan 1 Low นะฮะที่แบบสีจะเป็นเทาขาวดำนะครับ สวยนะครับ แต่อย่าไปตัดลิ้นเนาะ <laughs> ลิ้นมันต้องเป็น Low ที่เป็น <laughs> ลิ้นที่ยังเป็นแบบว่า Nike Air อยู่นะครับ ก็ได้เป็นลิ้น high ไปเนาะก็เป็นหลายๆคนก็บอกว่าเออพี่ครับผมอยากได้ตัว Low ที่ลิ้นมันเป็น Nike Air นี่ฮะ <laughs> ต้องตัดด้วยนะ ได้ลิ้นยาวนะครับ แล้วก็ข้อ Low นะครับเออเจ๋งมากๆเลย ผมว่าคู่นี้เข้าไทยผมว่ามีคนซื้อมาตัดเอาจริงๆนะ ไปติดตามกันดูก่อนแล้วกันเนาะถ้าเข้าไทยผมว่าสนุกมากๆเลย ผมว่าจะเห็นคนแบบตัดผิดตัดถูกกันแบบมันแน่นอนครับกับคู่นี้Prototype ไปกันต่อเลยนะครับ วันที่ 13 กันยายนนะครับ กับ Yeezy Boost 700 MNVN นะครับ สีที่มีชื่อว่า Honey Flux นะครับ Honey Flux นะครับ ไม่ได้พูดคำหยาบนะ Honey Flux นะครับ คู่นี้เป็น 700 MNVN นะครับ อยู่ในตระกูล 700 แต่ไม่ได้อยู่ใน V1 V2 V3 นะครับ เป็นตัวที่ออกมาทำ line up ใหม่เลยก็เป็นออกแบบสปอร์ต ออกแบบสายซิ่งนะ เห็นจากคำว่า 700 ก็รู้เลยว่ามันเป็นแบบสายสปอร์ตนะฮะ ก็ upper ได้เป็น Honey Flux สีเหลืองเลยตามชื่อเลยนะ Honey เนาะเออคู่นี้ก็ colorway ก็จะเป็นเหลืองดำนั่นเองนะครับ เชือกได้เป็นเชือก Infinity Loop นะครับ สีดำนะครับ กลมๆเลย แล้วก็ลิ้นดำนะ เออโอ้สวยสวยเหลืองดำผมว่าเหมาะกับพวกขับรถแบบซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ตนะครับ เออ เจ๋งเจ๋งเจ๋งอ่ะ insole ได้เป็นสีดำนะครับ มี Yeezy กับ Adidas โลโก้อยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วนที่มันเป็นรุ่น 700 เพราะว่าพื้นเนี่ยถอดมาจาก 700 นะครับ ก็จะได้เป็นเทคโนโลยี Boost อยู่ด้านในนะครับ ที่เห็นเป็นสีขาวๆ traction ก็เป็น herringbone ด้านเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะครับกับ 700 MNVN Honey Flux คู่ต่อมาในวันเดียวกันนะครับ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของบาสเกตบอล NBA แล้วที่จะเปิดฤดูกาลเร็วๆนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะออกรองเท้า line up บาสเกตบอลออกมาเยอะนะครับ คู่นี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ กับตัว Nike Zoom Freak 3 นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยจาก Signature Line ของ Giannis Antetokounmpo นะครับ ชื่ออ่านยากมากๆเลย Giannis Antetokounmpo นะครับ ก็เป็นแชมป์ NBA นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ จากทีม Milwaukee Bucks นั่นเองนะครับ คู่นี้มาในดีไซน์แบบว่าโอ้โหฉีกเลยจากโอ้โห1-2 นะครับ ตัวนี้คือ Zoom Freak 3 ก็มาในธีมของ digital theme นะครับ ก็ผสมผสานระหว่างดนตรีเทคโนนะครับแบบดนตรีแบบ EDM ในผับในคลับมันๆนะครับ ผสมกับเสียงสีเสียงเนาะนีออน สีชมพูสีเขียวนีออนเนี่ยเออเจ๋งมากๆครับ คู่นี้ upper สีดำแล้วก็ได้ reverse swoosh นะครับ ไม่ใช่Travis Scott เนาะ reverse swoosh นะครับ สีเขียวนีออนเนาะคู่นี้ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือตัวสายแบบว่าปิดกลางเท้านะครับ ปกติZoom Freak 1-2 จะไม่มีเนาะตัวนี้ก็เพิ่มมากลางเท้าตัวสีชมพูนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ผมชอบ ตัว pull tab นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าลิ้นด้านหน้าแล้วก็ pull tab ด้านหลังนะครับโอ้โหเย็บสวยมากๆ แล้วก็มีตัว A นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของ Giannis Antetokounmpo นะครับแล้วก็เลข 34 นะครับก็เป็นเลขเสื้อเบอร์เขานะครับ Jersey number ของเขาเนาะด้านหลังเนี่ยดูดีๆ มันคล้ายๆกับ Presto เหมือนกันนะน่าจะได้ inspire มาหรือเปล่ามันคล้ายๆรองเท้าวิ่งนะครับดูจากพื้นรองเท้าเนี่ย traction ก็เป็น traction ที่โหน่าสนใจมาก traction เหมือนลายนิ้วมือเลยอะด้านหน้าเป็นน้ำเงินม่วงครับด้านหลังเป็นเขียวนีออนเนาะโอ้ย traction นี้สวยดูแล้วน่าจะหนึบมากๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าหน้าเท้าไอ้ปุ่มก้อนๆ2ปุ่มเนี่ยเป็น airbag 2ลูกหรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจต้องลองดูนะครับนี่คือด้านบนนะครับก็ได้เป็นสายคาดน่าจะเป็นคาดแบบพลาสติกยืดเนาะ sock liner satin ชมพูนะครับ insole ชมพูเนาะลิ้นก็เป็นลิ้นดำนะครับจะมีสัญลักษณ์ตัว A ของ Giannis นะครับแล้วด้านอีกด้านหนึ่งจะมี Input Data เนาะคู่นี้บอกเลยว่าเป็นรองเท้าบาสเกตบอลที่หล่อมากๆนะครับแล้วก็ถ้า Giannis ใส่เนี่ยโอ้โห น่าจะดูแบบเท่มากๆนะผมว่าสีมันเล่นได้เยอะมากๆนะครับนะในอนาคตอาจจะเห็นสีสันที่ แบบใส่ง่ายขึ้นใส่เท่ขึ้นเป็นไปได้นะคู่นี้กับ Zoom Flick 3ครับลองไปติดตามกันดูและนี่คือปฏิทินรองเท้าทั้งหมดของคลิปนี้นะครับใครกำลังเล็งคู่ไหนอยู่หรือว่ารอคู่ไหนอยู่หรือว่ากำลังจะกดซื้อคู่ไหนนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์ลงไปไว้ด้านล่างเลยนะผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับสุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์มาเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆนะครับและก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนเปิด notification นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่อง KER WU นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.